ในระดับท้องถิ่นเดี๋ยวเราจะผลักดันเรื่องงบโปร่งใสอันนั้นว่าไปแต่ในระดับประเทศเนี่ยที่ผมเชื่อว่ามันจะสร้าง
อืม
Impact สร้างผลกระทบที่ช่วยลดการทุจริตคอร์รัปชันได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการใช้งบที่อยู่ในรัฐส่วนกลางหรือส่วนท้องถิ่นเองก็ตามแต่เนี่ยก็คือเปลี่ยนกลไกการจัดซื้อจัดจ้างผมยกตัวอย่างตามหน้าข่าวนะครับของงบประมาณกทมที่เคยซื้อลู่วิ่งเครื่องละ
อืม
750,000
โอ้โหนั่นข่าว
ครับ
นะครับ
ใหญ่เลย
อันนั้นเป็นส่วนท้องถิ่นเนาะ
ครับ
หรือว่างบประมาณรัฐส่วนกลางในกองทัพอย่างเช่นซื้อถาดหลุมขอสเปคเพิ่มขึ้น2เซน
<chuckles>
อืม
อาแฮ
เพื่อที่จะได้อ้างว่าต้องไปจ้างผลิตอะไรเงี้ย
อา
ครับผม
นะเพราะนั้นตอนนี้กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของไทยทั้งหมดที่เป็นของสำเร็จรูปเนี่ยโต๊ะเก้าอี้ไมโครโฟนที่เราใช้กันอยู่ในห้องส่งเนี่ยทุกอย่างต้องผ่านกระบวนการการยกร่าง TOR
อ
อื
ซึ่งตัวยกร่าง
ืม
ม
TOR เนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยพูดง่ายคือที่ใช้ในการรับเงินทอน
อันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละเลย
อื ม
มันล็อกได้ทั้งล็อกสเปคของคือทำยังไงให้กีดกันคู่แข่งงั้นก็เพิ่มถาดหลุมอีก2เซน
อืม อ
อืม
ให้
ามีแค่เจ้านี้ที่ทำได้
ไปซื้อไม่ได้
อืม
ต้องจ้างผลิตทำได้หรือไปล็อกสเปคคุณสมบัติของคนที่จะมาเข้าร่วมประมูล
อืม
อา
ต้องมีประวัติเคยทำงานให้กับรัฐมาเท่าไหร่เพื่อกีดกันคนอื่นใช่ไหมครับ
อืมอือฮึ
ทีเนี้ยถ้าเราไปดูกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างในต่างประเทศเนี่ยอย่างที่ฟิลิปปินส์เองหรือว่าที่เกาหลีใต้เองก็ตามครับการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นของสำเร็จรูปจริงๆกินงบประมาณเกินครึ่งหนึ่งของการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมด
อืม อืม
ที่เกาหลีใต้เนี่ยสมมติงบประมาณ100
อืม
บาทซื้อของสำเร็จเนี่ยประมาณ64 บาทคือ 64%
อืม ครับ
อืม
นะครับแล้วบรรดาการจัดซื้อจัดจ้างของสำเร็จเนี่ยเขาใช้ผ่านเว็บไซต์ Shopee Lazada ภาครัฐความหมายคือเหมือนเราซื้อของ Shopee Lazada แต่ว่าเป็นของภาครัฐใครก็ตามที่อยากจะขายของให้ภาครัฐมาขึ้นเว็บไซต์นี้
อืม อะอ๋อ
ท้องถิ่นหรือหน่วยงานไหนอยากจะซื้อของไปจิ้มช้อปปิ้งเลือกเลยเลยเดี๋ยวของไปส่งที่หน้างาน
อ๋อก็คือให้ซื้อผ่านรัฐ
อ๋อ
ซื้อผ่านรัฐมีเว็บไซต์กลางให้ทุกหน่วยงานของรัฐซื้อของผ่านเว็บนี้ใครอยากจะขายของให้รัฐเอาของไปขึ้นห้างหนึ่ง
อา อ๋อ อ้อ
เราตัดเรื่องของกระบวนการยกร่าง TOR ไปได้หมด
อา
โอ้โฮ
การทุจริตคอร์รัปชันไม่มี
ครับ
อืม
2จากเดิมเนี่ย TOR ถ้าต้องใช้กระบวนการ TOR นะครับคุณยกร่างเสร็จกว่าคุณจะประกาศ
ครับ
TOR กว่าคุณจะหาผู้ชนะกว่าคุณจะเซ็นสัญญาเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ขั้นต่ำ2เดือนนี่คุณเปลี่ยนจาก2เดือนคุณติ๊กผ่านหน้าเว็บไซต์ปุ๊บของมาส่งภายใน1วัน2วันอาจจะมาส่งแล้วก็ได้
อืม อืม ภายในอาทิตย์เดียวอย่างนานอะเออ
เอาเร็วกว่าด้วยได้ใช้งานเลย
นะ
ตรวจสอบง่ายขึ้นด้วย
ครับซึ่งเรื่องนี้ถ้าลองคำนวณเป็นตัวเลขที่ผมคำนวณในหัวซึ่งอาจจะยังผิดอยู่นะฮะสมมุติเราบอกว่าเราใช้ตัวเลข
ครับ
64% เหมือนกับที่เกาหลีใต้
อืม ครับ
ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยมีการจัดซื้อจัดจ้างผ่านกรมบัญชีกลางเนี่ยปีละประมาณ 1.3 ล้านล้าน
อือฮึ
64% มันประมาณ 800,000 ล้านกลมๆถ้า 800,000 ล้านเราบอกว่างบประมาณเงินทอนที่จัดซื้อจัดจ้างผ่าน TOR ที่เป็นของสำเร็จกินกันประมาณเท่าไหร่เราลองใส่ตัวเลขไปเลย สมมุติเราบอกว่า 20% 10% 10% ของ
ครับ
800,000 ล้านก็ 80,000 ล้านบาทแล้วที่แต่ละปีประหยัดได้
ว้าย โอ้โฮ
เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบง่ายๆที่ทำได้แต่ว่ามัน
โอ้โฮ
ลดภาษีได้เยอะ
คือผมเห็นเขาไปดูงานต่างประเทศกันเยอะทำไมเรื่องนี้มันไม่เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้ว
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อุ๊ยยังไงนะเออ
น่าคิดเหมือนกันนะ
ขี้สงสัยเนาะ